ฉันเลือกความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ทั้งความสัมพันธ์ ครอบครัว การเงิน การงาน สุขภาพ และจิตวิญญาณ ฉันเคารพการเลือกของตัวเอง ความรักไหลเวียนอยู่ในร่างกาย จิต และวิญญาณของฉัน ฉันยินดีและโอบกอดความไม่เหมือนใครของตัวเอง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาต้องการ ล้วนก่อกำเนิดจากภายในตัวฉัน ฉันคือผู้ควบคุมความสุขของตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันสามารถแบ่งปันความรักได้ไม่มีวันหมด ฉันฝึกปล่อยวางอดีตและอยู่กับปัจจุบัน